เพชรไทยแลนด์ห้างหุ้นส่วนจำกัดอาศึกไทยสต็อปเช่ ส่วนนักมวยมุมน้ำเงิน แบงค์ชาติเทศบาลตำบลกุดน้ำใส และเพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยคู่นี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญป่าหลวงภาคกันเฟื่อง และคุณสมพงษ์คงชัยยาครับจากสมใจ เล่าเสียโก้ ครับชมรมคนรักมวยไทยชัยภูมิ รุ่น 40 กิโลกรัมคู่นี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณป่าหลวง
คู่นี้ทุนการศึกษาไปกับ อยู่ที่10,000
เสียจรละเวครับเชิญที่ผู้บรรยายครับ เสียจรละเวเชิญที่โต๊ะผู้บรรยายครับ
ไก่ป่าอย่างเงี้ย ในสื่อในสายของพี่ยินดีของเสียเนาวิรัตวัชรนันทวงศ์ด้วยส่วนแดงก็เจ้าเพชรศักดาหรือว่า เพชรไทยแลนด์ ลูกศิษย์ของเสียต้อม ก็อยู่ในศึกเพชรยินดีเช่นเดียวกัน วันนี้มาเจอกันที่แก้งสนามนางนะครับ ขอบพระคุณไปยังสิทธิพงศ์ด้วยอาจารย์จืดโคราช คู่นี้ยังใช้กรรมการกิติศักดิ์ศรีแก้ว ชี้ขาดบนเวทีนะครับ ให้คะแนนล่างอาจารย์วัฒนกิจเพิ่มพูน จตุรงค์ปาปะโคน และอาจารย์สุเทพวินิจฉัย แดง โคราชน้ำเงินขอนแก่น ยกหนึ่ง เป็นยกที่สวยงามมายิ้มให้เสียปฏิวัติหน่อย เอาจัดไป เสียแป๊บซี่ก็ ไม่ถึง100 ปอนด์ก็ตามพรบมวยครับ2 พัก 2 5 ยก ยกที่1ครับ ขอบคุณครับ เสียแว่นแก้งสนามนาง พีเคแสนชัยก็รู้อยู่หน้าจอโอโคราชอย่างเงี้ย โอโคราชบอก22เจอกันเทพได อำเภอคง เดือนมิถุนายนโคราชในการเทียบ ถีบซ้ายไปทีหนึ่ง แดงเจ้า เพชรไทยแลนด์ ขยับขยับ ซ้ายไปแบงค์ชาติ แม่ชื่อเพราะครับแบงค์ชาติ วางซ้ายหน้าไปทีหนึ่งขอบคุณพี่ศักดิ์บ้านไผ่ด้วยครับนะวันนี้ก็มาเจอกันที่ข้างเวทีเลย วางซ้ายเพชรไทยแลนด์ซ้ายทีหนึ่ง ถีบซ้ายสกัดไว้ เจ้าเพชรไทยแลนด์ ยิงหมัดขวามาแบงค์ชาติ ขอบคุณสบตคิดยนต์นอกด้วยครับ ดูครับสดๆจากแก้งสนามนางพักยกใน18เข้าไปลุ้นไปเชียร์ได้ครับมาดูวางซ้ายไปทีหนึ่ง ขวาไปแบงค์ชาติ ซ้ายมาซ้ายมาเพชร ไทยแลนด์ แต่แบงค์ชาติในประเภทนักชกอารมณ์ดีครับชกไปยิ้มไป ทีเรียกเลยครับ ขอบคุณทีมงานอาเซียมวยไทยแดงเจ้า เกมศักดิ์เล็ก แล้วก็เจ้า กาบอล มีกาบอลมีกามวยนะ กาบอลสิ อ่ะน้ำเงิน ครูโบมายกที่สองมาครับ ดูครับน่าจะถึงอาวุธแล้วพี่โอชานนท์ แล้วก็เป็นคู่ชิงแชมป์ด้วยซ้ายไป ขวาคืน
เอาแล้ว ต้องให้สนุกสมก็เป็นคู่ชิงแชมป์ว่าง รุ่น40 กิโลครับชมรมคนรักมวยไทยชัยภูมิ นี่ฮะอ้าว มุมดูที่นวมก็แล้วกัน กางเกงนี่มาใกล้เคียงกันเลยครับดูไม่ออกครับดูที่นวม มันไหนแดงไหนน้ำเงิน วันนี้ เงินรางวัลที่10,000ก็พร้อมเข็มขัดแชมป์ ชมรมคนรักมวยไทยชัยภูมิครับ ใบละเอียดอีกไหม โอ้ยดูครับฮุกซ้าย เพชรไทยแลนด์ ครับแต่ว่าใครเดินเข้ามา1-2มาแล้วแบงค์ชาติ ยิ้มเลย ก็ได้ยินไปครับสับศอกขวาครับแบงค์ชาติแล้วเดิน เดินเข้าหาเลยครับชวนทะเลาะแล้วแบงค์ชาติ เดินนะทางเดียวกันครับขวา ไทยแลนด์นี่ตั้งรับแล้วครับ ดูเหมือนจะยังไม่เล่นสักเท่าไหร่ ปล่อยให้แบงค์ชาติเดินเข้าหาครับถีบขวาไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเดินบ่อยๆนี่ก็ไม่ดีนะถีบยาวๆครับแข้งซ้ายทำงานอีกดอกหนึ่งครับ แบงค์ชาติมีทีบขวามือไปเจอซ้ายสวน หมัด1-2ครับเพชรไทยแลนด์ คนหนึ่งได้หมัดคนหนึ่งได้แข้ง ครับ และคนละอาวุธครับดูวงใน ยังไม่ถนัดครับยังไม่ถนัดครับ อาจารย์กิติศักดิ์แยกมาสับอีกครั้งหนึ่ง เดินนะแบงค์ชาติ มีหมัดซ้ายรบกวนครับ เพชรไทยแลนด์ ทำลายจังหวะของแบงค์ชาติครับ บัตร1-2ครับขวาเมื่อสักครู่ นี่มาทีนี้หมดยกสอง เพียงแค่นั้นเองเนี่ย ถ่ายทอดสดกันยาวไปใช่ไหมพี่โก้ฮะ
ครับ แต่ยกสาม
แต่ผมอยากให้กล้องไปที่ยกสามจังเลยโอ้โห ผมมองไปนี่ไม่เห็นนะพี่โก้เชือกบัง
ยกสาม มาครับ ยกที่สอง
ดูต่อครับเอาละเปิดเกมอีก ยกสามแล้ว
พูดถึงวันที่ 22 มิถุนายน ก็ไปดูเจ้าฉลามดำกับ ทางด้าน เจ้าดินระเบิดนะที่อำเภอคง โคราชโอโคราชจัดให้เอาดูคู่นี้ก่อน ดูครับ รวยแล้วแบงค์ชาติ ตีขวาไปครับเพชรไทยแลนด์ ตีขวาคืนแบงค์ชาติ ขยับเข้าหาขวาไปแบงค์ชาติ หุกซ้ ตีขวาคือตีขวาแล้วเทไปเลยครับ แต่เกมเปิดมาเสียงถึงอาวุธแล้วครับมา10,000ทุนการศึกษา จะไปที่อาเซียนหรือจะไปที่เทศบาลตำบลกุดน้ำใสครับ เทไปอีกแล้วครับ แบงค์ชาติเดินขยับเข้าหา ฮุกซ้ายเพชรไทยแลนด์ แบงค์ชาติตีขวาขวาขวาเดินแบงค์ชาติตีขวามาครับ เสียบซ้าย อาจารย์กิติศักดิ์ศรีแก้วแยกมาต่อ มาสู้กันต่อครับ วัดแล้วตีขวามาเพชรไทยแลนด์ตีขวาแบงค์ชาติเต้นขวาเกิน เพชรไทยแลนด์เสียบด้วยขวา ดูครับแบงค์ชาติขยับขวาไปยังไม่ชัดเจน เสียบซ้ายแบงค์ชาติขวาเกินเพชรไทยแลนด์ แบงค์ชาติ แม่เพชรไทยแลนด์เทอีกแล้วครับ หมดยก3ครับ สี่ ยกสี่ก็เป็นยกที่ยิ่งใหญ่พอสมควร นะครับ
เห็นด้วยกับพี่โก้ฮะยกสี่ยิ่งใหญ่มากครับ ทีมงานปูจ๋าแดนนี่คัดแต่ใหญ่ๆฮะ
ดูครับผีเลี้ยงลงนะครับยกสี่ครับมาครับปีกอครับ ขอบคุณพักดีโปรโมชั่น ป๋าพักดีป๋าประสิทธิ์เป็นพักดีครับ
ยกสี่ดูต่อครับคู่ชิงแชมป์40 กิโลกรัมครับ ดูครับแม่ เงินรางวัลอีก10,000เอาแล้ว เจอเหลี่ยม แม่ แบงค์ชาติครับ เคลียร์ล่าง เอาแล้วครับเพชรไทยแลนด์ ต้องเดินแล้ว ครับตีซ้าย ตีขวาคือแบงค์ชาติแล้วตีแล้วคาตีแล้วเรียบร้อย เอาเดินแล้วแบงค์ชาติ เตะพยายามจะเคลียร์แล้วได้อีกเหลี่ยมหนึ่งแล้ว ได้มาสองเหลี่ยม เพชรไทยแลนด์เดินนะ จีบ ดูครับ ล้มบ่อยๆไม่ดีนะแบงค์ชาตินะ ดูรัดแล้วแทงครับ ไม่ได้ครับอาจารย์กิติศักดิ์แยกมา แยกมากลางเวทีมา เดินกับแบงค์ชาติ เจอเสียบขวาเพชรไทยแลนด์ ดักจังหวะแทง มาครับแบงค์ชาติเสียบซ้ายคืนไม่ได้ดอกหนึ่งเดินมาขึ้นมาขวา เกียร์ แล้วดึงขวาครับ เอาแล้วเข่าเริ่มชัดเจนขึ้นมาแล้วแบงค์ชาติ เข่าขวา เพชรไทยแลนด์พี่เลี้ยงสั่งเดินแล้ว แม่ ทิ่มหมัดขวาครับแข้งขวาตามไป เดี๋ยวแบงค์ชาติจะมีศอกขวาสั้นๆเสียบซ้าย ดูความหนักหน่วงมาที่แบงค์ชาติครับ เสียบซ้าย โอ้ มาขวา ขวาอีกดอกหนึ่งแต่ เสียบหน้าบ้านเขาเลยครับพี่โก้
โอ้โหทีนี้มันเร้าใจเร้าใจต้องชมเลยอาจารย์วิโรจน์หาคุณเพชร เจอเลยเหวอย่างเงี้ยโอ้ ไม่ยอมรับไม่ยอมรับผมไม่ต้องคิดเดินนอกยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ซาตาย แก้สนามมา
หมดยกสี่หมดยกสี่
ไม่มีอะไรจะอธิบายยกห้าเพราะว่าเป็นยกที่น่ารักอ่ะยกสุดท้ายครับ มีเรื่องเร็วด้านล่างเลยครับขอบคุณครับ แดงทีมงานอาศึกมวยไทย ของคุณอาศึกงามสมภพเสียตั้ม ส่วนน้ำเงินครูโบเทศบาลตำบลกุดน้ำใสครับ ปีกองเกียมครับยกที่ห้า ปีเล่งกองเรือยกสุดท้าย ขอบคุณอาศึกมวยไทยขอบคุณครูโบเทศบาลตำบลกุดน้ำใส แม่มันเร้าใจคู่นี้สมราคาครับ
เดี๋ยวรอดูคะแนนจากกรรมการด้านล่างทั้ง3ท่านอีกครู่เดียว ว่าแชมป์ ชมรมคนรักมวยไทยชัยภูมิรุ่น 40 กิโลกรัม นะครับจะไปทางไหนตอนนี้คะแนนอยู่ในมือของผมแล้ว กรรมการจตุรงค์ปักประโคน ให้แดง 48 ให้น้ำเงิน 48 คะแนน กรรมการบรรณกิจเพิ่มพูนให้แดง 49 แดง 48 กรรมการสุเทพวินิจฉัย ให้แดง 48 น้ำเงิน 49 เป็นเสมอ อ่ะเอาใหม่นะครับ เสมอกันต้องแก้มือนะฮะฝากครูเรศฝาก หมายจรแล้วนะครับ แล้วครับถ้วยรางวัลกับเข็มขัดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมีแก้มือนะครับโอ้โหมันจริงๆขอเสียงปรบมือให้กับมวยคู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่